โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ เอาล่ะก็ map นี้เนี่ยก็เป็น map ที่จะพูดว่าเคย cast มันก็ไม่ใช่นะ มันเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นเอ่อ ภาคใหม่หรือเปล่าวะ คือเจ้าของเกมเนี่ยก็เป็นคนเดียวกับคนที่สร้างไอ้เกเรพีหรืออ่ะประมาณนั้น แต่ว่า map ของไอ้เกเรพีเนี่ยเหมือนจะ bug ค่อนข้างเยอะก็เลยเขาเลยไปทำเกมใหม่เป็นเกมนี้นะครับนะ ก็ เอาล่ะนะครับ เรามาดูพวกหน้า ยู ไอ กันก่อนละกัน เพราะว่าจากที่เล่นจากไอของเก่าก็มันก็น่าจะคล้ายๆกันอยู่เพราะว่ามันก็เป็น เพราะว่าก็คนสร้างเดียวกันนะก็จะดูทรงก็คงจะไม่มีอะไรเปลี่ยนไปมากนอกจากภาพที่เหมือนเดิมนะเนี่ยล็อบบี้ก็คล้ายๆเดิมนะครับ <laughs> โอเคมา หน้า ยู ไอ นะครับ อันแรกคือเป็น stat ของเรานะครับ มี strength นะครับเอ่อ defense นะครับ เป็นดาบ fruit นะครับผลปีศาจนะ แล้วก็ตั้งค่านะครับ สามารถปิด พี วี พี ปิด music เพลงได้ ปรับ fast mode ได้นะ แล้วก็สามารถปิด quest ตรงนี้ได้นะจะเป็นแบบว่าเนี่ยติด quest เราอย่างนี้นะ ประมาณนี้นะครับ โอเค เปิดไว้ดีกว่า อ่า ต่อไปเป็น game pass นะครับ ก็มีคูณสองนะครับ อี พี ของ drop นะครับ อ่า อันนี้ speed เหรอ อ๋อ สปีดโบ๊ทเป็นเรือนะครับ ผลปีศาจนะ เออเป็นการแจ้งเตือนแล้วก็เป็น เฮ้ย เดี๋ยว มีเจ้าด้วยเหรอ เฮ้ย น่าสนใจนี่มีเจ้าด้วย โอเคก็ต่อไปเป็น inventory นะครับนะ กระเป๋านะครับ ประมาณนี้นะ มีของแต่งมีดาบแล้วก็ผลปีศาจด้วยนะครับ อันนี้เป็นการ spawn นะครับ spawn เรืออะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เป็น quest นะแบบว่าเกาะไหนเลเวลเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะก็เลเวลเนี่ยหน้าตาที่ประมาณสี่ร้อยนะครับ ในอัปเดตนี้นะ แล้วก็ ต่อไปนะครับก็เป็น อ่าผมไม่แน่ใจว่าโค้ดนี้เนี่ยมันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับไปลองดูแล้วกันนะ เฮ้ย ใช้ได้เหรอ เฮ้ย โค้ดใช้ได้อยู่เหรอ ว้าว เป็นอะไรบ้างเนี่ย โค้ด อันนี้ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า มานั่งคุยโค้ดนะ <laughs> คือเพิ่งมาเล่นนะ คือผมเพิ่งรู้ว่าเขามาเปิด map ใหม่นะอ๋ออันนี้น่าจะยัง อันนี้ใช้ไม่ได้ใช่ไหม น่าจะหมดอายุแล้วนะครับ โอเค อัปเดต หนึ่งจุดหนึ่ง อันนี้ก็น่าจะหมดอายุแล้วเหมือนกันนะ แต่ก็ใส่ๆไปเผื่อมันได้นะ แต่คงไม่ได้หรอกนะครับ อ่า มีอันไหนยังไม่ได้ใส่มั่งเนี่ย น่าจะครบแล้วนะฮะ อ่า เดี๋ยวถ้าโค้ดไหนใช้ได้เดี๋ยวผมก็แปะไว้ใต้คอมเมนต์ละกันนะครับ อันนี้เป็น restat ซึ่งเอาไว้ก่อนละกันนะ อ่า โอเค อ๋อ ได้นี่ด้วยดีว่า สุ่มผลเพิ่มอีกสองผลนะครับ ลองสุ่มเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดสุ่มผลนะครับ จะไปสอง spin นะ เราสามารถซื้อ spin ได้นะตรงนี้นะ ผมไม่แน่ใจว่ามัน อันนี้ไอ้ด้านซ้ายเนี่ย เอ้ย อะไรอ่ะ เอ้ย กูได้อะไรอ่ะ <laughs> What What the อะไรวะน่ะ คือด้านซ้ายเนี่ยคือใช้ gem ในเกมซื้อ แล้วก็ด้านขวาใช้เป็น Robux ซื้อนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค เอ้าเดี๋ยว มันก็ได้อันนี้อ่ะแล้วไอ้ที่ได้นั้นน่ะ ไม่ใช่แหละ ไม่ใช่แล้วเนี่ย เฮ้ยกินโชว์ด้วยไม่ใช่แล้ว โอ้โอ้เห็นแล้วเศร้าเลยว่ะ <laughs> แม่งอยู่กึ่งกลางแม่งก็ไม่ได้จบแล้วเกม มาอีกสักปีนึงก็สุ่มไปได้หมดเลยนะกันนะ เฮ้ยต้องได้แล้วป่ะ ต้องได้ทรายแล้วป่ะอย่างเงี้ย ขอทรายเหอะ ทรายต้องออก อยู่แล้วแน่นอนจริงๆมันก็ควรตั้งแต่เมื่อกี้แล้วใช่เหรอวะ <laughs> เหมือน ยู ไอ ยังแปลกๆอยู่นะยัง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 แปลกๆแปลกๆนะครับกินเลย อืมโอเคนะครับ เอาล่ะตามปกติในเกมวันพีซเนี่ยผลทรายคือผลโลเกียนะครับเราต้องไปลองกับ monster นะ skill แรกคืออะไรวะ หุ้ยปลาทรายโอเคปะ เดี๋ยวเราไปลองกับ monster แล้วกันนะครับ เอออันนี้เป็น เอ็น พี ซี นะอันนี้เป็นการซื้อพวกฮาคิต่างๆแต่ว่าผมไม่มีตังค์ซื้อนะครับ <laughs> อะไรประมาณนี้นะนี่ เป็นพวกฮาคินะครับ เอาใช่ส่วนเกมนี้เนี่ยสำคัญก็คือค่าหัวนะ คือถ้าเรามีตังค์เนี่ยแต่ว่าเราไม่มีค่าหัวเนี่ยก็ไม่สามารถซื้อได้นะครับต้องมีค่าหัวเลยนะทุกคนปะเนี่ยต้องมีค่าหัวเลยนะครับ แล้วก็นี่เป็นร้านขายดาบนะครับ แต่ผมคิดว่าเออไม่ ผมอยากให้เขาย้ายอ่ะเนี่ยย้ายตรงเนี้ยเอาไว้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้คือมันอยู่ด้านขวามันมันมันแบบแปลกๆนะมันตัวเล็กๆนะครับ <laughs> แล้วก็นี่เป็นที่ร้านว่าขายดาบนะประมาณนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปลองที่ว่าผลโลเกียมันโลเกียหรือเปล่านะครับโอเคมามาลองดูกันเลยนะครับนะแนะนำว่าให้ฟาร์มตรงนี้นะตรงนี้เนี่ยมอนมันจะกระจุกเออใช่มันจะกระจุกกว่าตรงนั้นตรงนั้นมันบอกว่ามันมันโล่งนะ มันตีเข้าหรือเปล่า เอาเอาแล้วไงตีเข้าเนี่ยเฮ้ย ไม่ใช่ทรายแล้วอย่างงี้เนี่ย <laughs> มันไม่ใช่ทรายแล้วเดี๋ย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 ว แปลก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  อ๋อตัวแตก <laughs> โอเคครับนะเดี๋ยวเอาไว้ก่อนละกันนะตรงนี้คืออะไรเนี่ย ชึบ อ๋ออันนี้เป็นที่เอาไว้สุ่มสีฮาคินะครับ เอ่อยังไม่เคยกดซื้อเลยมันมันมันใช้ราคาเท่าไหร่เนี่ย โอ๊ตเย่ ห้าสิบเจมกับห้าสิบ Robux นะครับอืมก็ไม่แพงเท่าไหร่นะแล้วก็นะครับนะเกมนี้เนี่ยก็มีเผ่าด้วยนะก็หลังจากที่เราเนี่ยทำการเข้าเกมมาแล้วเนี่ยก็เกมเนี่ยก็ทำการสุ่มเผ่าให้แต่ว่าผมเนี่ยคิดว่าจะเป็น อ่าดูทรงแล้วก็น่าจะเป็นมนุษย์ธรรมดาทั่วไปนะครับมา <laughs> ก็แต่ว่าถ้าอยากสุ่มเผ่าก็สามารถสุ่มไปตรงนี้นะครับครับนะ ขึ้นยากจังวะ อันนี้นะ อันนี้ก็เป็นจุดที่ไว้สุ่มเผ่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองสุ่มให้ดูแล้วกันนะ เพราะว่ามันก็ใช้เจมประมาณห้าสิบนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ชึบ อ๋อไม่ต้อง อ๋อไม่ต้องไงมีฟรีให้สองอันนะครับ ก็จัดเลยละกันนะ no buff ไม่มี buff นะครับ เผ่ามนุษย์ธรรมดานะ human แน่ human อีกแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่ เอ้ย ไม่ใช่แล้วเนี่ย ไม่ใช่แล้ว โอ้ เกม <laughs> เกมล็อก ไม่ใช่แล้วเนี่ย โอเคครับมาคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ถือว่าเป็นการเข้ามาลองก่อนแล้วกันนะ โอเคครับมาคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคน บ๊ายบายครับ จูครูไอ้น้องรัก